สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะเรียนเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ยินคำว่าสภาวะโลกร้อนมานานหลายปีแล้วนะคะแต่ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่เรารู้สึกได้ถึงเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนค่ะด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดร้อนมากๆกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าโลกของเรานั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและเราก็เห็นหลักฐานเห็นในข่าวนะคะหลายประเทศเอาในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะคะอย่างเมื่อวันก่อนมีข่าวที่ฟิลิปปินส์อุณหภูมิขึ้นไปถึงห้าสิบองศาเซลเซียสถึงขนาดที่ว่าโรงเรียนเปิดเทอมไปได้แค่ไม่กี่วันเนี่ยก็ต้องปิดเทอมแล้วนะคะเพราะว่าคิดว่าเด็กๆคงจะทนกับอากาศขนาดนี้แล้วก็เรียนแบบนี้ไม่ไหวหรือแม้แต่เมื่อวานนี้เองที่พม่าก็ทุบสถิติอุณหภูมิสูงถึงสี่สิบแปดองศาเซลเซียสไทยเราสี่สิบสี่องศาเซลเซียสค่ะ นี่คือสถานการณ์ที่บ่งบอกให้เรารู้ว่า ประเทศของเราโลกของเราจะไม่เหมือนเดิมต่อไปและแนวโน้มจะหนักหนาสาหัสมากขึ้นด้วย โลกเราจะเป็นยังไงต่อไปพูดคุยในเรื่องนี้กันนะคะกับท่านสมาชิกวุฒิสภาอาจารย์วีรศักดิ์โคสุระสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะอาจารย์คะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราเรียกว่าอยู่ในขั้นสาหัสแล้วหรือยังคะในความรู้สึกของอาจารย์เนี่ยค่ะ
สำหรับคนไทยอาจจะรู้สึกว่าเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน แต่เรียนว่านี่เป็นแค่เริ่มต้นนะครับ เราต้องถือว่าบัดนี้ประเทศไทยและโลกได้ก้าวเข้าไปสู่ในดินแดนใหม่ ของกาลเวลาที่เราไม่เคยพบมาก่อน และมันมีแต่จะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ ณ ขณะที่เราพูดอยู่นี้อุณหภูมิในประเทศไทยร้อนจัด แล้วก็หลายจังหวัดทุบสถิติไปแล้ว แต่สถิตินี้จะถูกทำลายไปเรื่อยๆนะครับ และจะไม่มีฤดูร้อนไหนที่ ร้อนน้อยไปกว่านี้อีกแล้ว สาเหตุมาจากเรื่องของภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ณขณะที่เรากำลังสนทนาอยู่นี้ที่ประเทศสโลเวเนีย เขาก็เกิดภาวะการที่เรียกว่า extreme weather คืออากาศสุดขั้ว
ค่ะ
โดยห่างกันแค่หนึ่งวันจากวันที่อากาศอยู่ดีๆสภาพของมันก็ดูเหมือนปกติดีแต่ว่า มัน กลายเป็นว่ามีหิมะคลุมหมดทั้ง พื้นที่นั้นภายในชั่วข้ามคืนเปลี่ยนอุณหภูมิจาก ยี่สิบแปด องศาเซนติเกรด ไปสู่ สาม องศาเซนติเกรดอุณหภูมิหายไปเลย ยี่สิบห้า องศาเซนติเกรดในชั่วหนึ่งวัน อันนี้เป็นตัวอีกตัวอย่างหนึ่งครับว่าประเทศไทยยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอนะครับ
อืม
เป็นแค่บอกว่าความร้อนที่เราเจอในวันนี้นับว่าสาหัส สิ่งที่น่าห่วงคือคนจน เพราะว่าสำหรับคนที่มีฐานะเขาก็เข้าห้องเปิดแอร์ แล้วก็ในหลายประเทศ
ค่ะ
เด็กที่เปิดเทอมไปแล้วต้องถูกทางการสั่งให้กลับไปเรียนที่บ้านไปเรียนทางออนไลน์แต่ว่าของเราเนี่ยกำลังใกล้จะช่วงเวลาที่เด็กนักเรียนโรงเรียนกำลังจะต้องกลับเข้าสู่การเปิดเทอม
อืม ค่ะ
แล้วก็หลายโรงเรียนไม่ได้มีแอร์ อันนั้นเป็นสิ่งที่น่าห่วงครับ
ค่ะอาจารย์คะอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลอะไรที่เราอาจจะนึกไม่ถึงบ้างคือเราอาจจะนึกแค่ว่าความร้อนแต่จริงๆมันมีมิติไหนที่เราควรจะต้องตระหนักในเรื่องนี้อีกไหมคะ
สองเรื่องพร้อมกันคือเรื่องความร้อนและความชื้นครับ ในความร้อนถ้าเป็นอากาศร้อนแล้วแห้งสิ่งที่น่ากลัวก็คงจะเป็นเรื่องว่าเมื่อร้อนมากๆทำให้เรา ร่างกายสูญเสีย ความสามารถในการระบายความร้อนธรรมดาอันนั้นจะเหนื่อยเพลียแต่ถ้าหากว่าเป็นมีความชื้นด้วยซึ่งขณะนี้ประเทศไทยมีความชื้นค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า น้ำทะเลก็อุ่นเมื่อน้ำทะเลก็อุ่นมากขึ้นจนกระทั่งหญ้าทะเลตายไปจะเรียบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปะการังก็กำลังฟอกขาวกันอุตลุดทั่วโลกครั้งใหญ่ มันทำให้ความชื้นระเหยขึ้นมาจากทะเลมหาสมุทรจำนวนมาก
อืม
แล้วก็มันทำให้เราเลยเจอทั้งสองสภาพคือร้อนและชื้น แต่นี้ความชื้นนี่เองที่ทำให้เหงื่อของคนเราออกมาแล้วมันไม่ระเหยง่ายๆมันจะทำให้การเจ็บป่วยเกิดขึ้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ในความร้อนแบบนี้ ก็ยังมีคนเป็นหวัดเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เนื่องมาจากการที่ว่าร่างกายปรับตัวไม่ทันผู้คนเจ็บป่วยโดยเฉพาะผู้เปราะบางเด็กเล็กเนี่ยจะมีความสามารถในการระบายความร้อนออกจากร่างกายได้น้อยกว่าผู้ใหญ่มากยิ่งเด็กเล็กยิ่งไปกันใหญ่
อืม
ผู้สูงอายุ คนป่วยคนยากจนคนติดเตียง เหล่านี้เป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางเป็นพิเศษ อันนี้คือเรื่องที่เราจะต้องเป็นห่วงเวลานี้ในต่างประเทศและโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันแรงงานด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็พูดถึงเรื่องการที่ เรายังไม่มีระบบระเบียบอะไรต่างๆในการคุ้มครองพวกบรรดาลูกจ้างพนักงานแล้วก็คนรับจ้างจากความร้อนเหล่านี้เลย ในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นวอชิงตันดีซีอินเดียอินโดนีเซียเขาออกประกาศกำหนดแล้วครับว่า
อืม
ผู้ว่าจ้างนายจ้างจะต้องคำนึงถึงเรื่องความร้อนของคนที่กำลังเป็นลูกจ้าง จะต้องหาที่หลบความร้อนอยู่ในที่ร่มแล้วก็ดูแลให้เขาอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ปลอดภัยจัดให้แน่ใจว่าเขาจะมี ระบบในการลดอุณหภูมิในร่างกายของตัวเขาเองได้ที่ผมห่วงมากเวลานี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของไรเดอร์ทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ขับรถขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของสังเกตดูนะครับเสื้อผ้าของเขาจะไม่ใช่ประเภทที่ซับเหงื่อหรือระบายเหงื่อออกได้ง่าย
ค่ะ
ตรงกันข้ามกลายเป็นผ้าร่มเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนจะอบอยู่กับตัวเขา แล้วมันจะทำร้ายสุขภาพของเขาอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อีกคนกลุ่มหนึ่งที่อาจารย์เน้นหนักมากนอกจากเรื่องของกลุ่มของแรงงานแล้วเนี่ยคือกลุ่มของคนจนกลุ่มเปราะบางแล้วก็กลุ่มของเด็กๆ กลุ่มนี้เองอาจารย์มองว่ารัฐบาลควรจะมีมาตรการในการที่จะดูแลกลุ่มนี้เป็นพิเศษในความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ยังไงรวมถึงในต่างประเทศเขาได้มีมาตรการในการคุ้มครองคนเหล่านี้ยังไงบ้างไหมคะ
นี่ครับในต่างประเทศนั้นนอกจากประกาศคุ้มครองแรงงานไม่ให้ทำงานในกลางแจ้งนานเกินกี่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับยังจะต้องจัดหาน้ำท่าน้ำสะอาดให้ดื่มได้เป็นสม่ำเสมอ ส่วนในเรื่องของ กลุ่มเด็ก กลุ่มผู้สูงอายุนั้นเนี่ยเขาจัดให้มีระบบการรองรับว่าให้ชุมชน สามารถมีระบบการจ่ายกระแสไฟฟ้าที่รัฐจะยกเว้นให้เป็นกรณีพิเศษเพื่อจะให้เกิดมีเครื่องปรับอากาศที่สามารถเปิดได้แล้วก็ทำให้คนที่เปราะบางเข้าไปหลบได้คล้ายๆกับเวลาที่เราเกิดเรื่องเหตุเหตุฝุ่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เหตุฝุ่นก็ได้มีพื้นที่ที่ประกาศว่าอ่ะตรงนี้จะให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยเพื่อจะให้คนที่เขามีความจำเป็นแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะกั้นห้องกลายเป็นห้องปรับอุณหภูมิหรือว่าหลบฝุ่นได้เนี่ยเข้าไปเดินทางไปอยู่ที่นั่นอย่างน้อยเป็น day care ก็ยังดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในต่างประเทศมีละแล้วก็หลายประเทศเนี่ยก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉินทางด้านความร้อนซึ่งประเทศไทยควรจะพิจารณาเรื่องนี้ได้แล้วเพราะว่าแม้เราจะมีคณะกรรมการเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเกี่ยวกับภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับในคณะกรรมการแบบนี้แต่ส่วนใหญ่บทบาทของคณะกรรมการแบบนี้ในประเทศไทยยังไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องการพยายาม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องการไปลดตัวที่สาเหตุแต่ไม่ได้แก้ที่อาการ แต่ตอนนี้ความร้อนมาแล้วมันต้องแก้ที่อาการคณะกรรมการฉุกเฉินว่าด้วยความร้อนแห่งชาติเนี่ยควรจะต้องจัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ออกเสนอนโยบายนโยบายมาตรการทั้งการเงินการคลังการสังคมต่างๆเพื่อทำให้คนจนแล้วก็คนเปราะบางทั้งหลายเนี่ยมีที่หลบได้ ยกตัวอย่างนะครับเช่นในนิวยอร์ก มหานครนิวยอร์กเนี่ยเทศบาลนิวยอร์กจัดงบประมาณลงไปช่วยกับชุมชนคนผิวดำซึ่งจะเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางเพราะยากจนแล้วก็ต้องอยู่ในที่อาศัยที่ค่อนข้างแคบๆเพดานเตี้ยเขาไม่มีเครื่องปรับอากาศ เขาทำอะไรรู้ไหมฮะเขาเอาเงินนั้นไปร่วมกับชุมชนซื้อสีสีขาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสีรุ่นหลังๆเนี่ยจะเป็นสีที่สามารถสะท้อน ความร้อนออกไปได้นะ
ค่ะ
ไปทาที่หลังคาไปพ่นที่หลังคาให้คนดำเนี่ยไป ไปปีนหลังคาแล้วไปพ่นกันเองเลยที่อินเดียก็ทำแบบเดียวกันอันนี้ จริงอยู่ในประเทศไทย แม้ทำอย่างนี้ได้ก็ลดความร้อนลงไปได้ไม่มากแต่ก็ยังดีกว่านะครับเพราะว่าบรรดาพวกหลังคาที่เป็นวัสดุดูดซับแสงเข้มๆเนี่ยพวกนี้จะยิ่งทำให้ความร้อนใต้หลังคาหนักเข้าไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะนำมาสู่ข้อเสนอที่สอง
ค่ะ
ในเรื่องการทำให้มีแผนการเงินการคลังภาคความร้อน อย่างน้อยเป็นการชั่วคราวก็ยังดีเช่นนะครับ ผู้คนที่กำลังอยากจะออกไปหาทางปรับปรุงให้ เขตที่อยู่อาศัยของตัวเองมีเขตร่มเงา ตอนนี้ปลูกต้นไม้ไม่ทันแล้วล่ะครับ ถามว่าปลูกต้นไม้ดีไหมดีแต่มันต้องใช้เวลาในการโตอีกนานและต้องใช้น้ำ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายเมืองทำคือการที่ ให้งานสนับสนุน หรือว่าลดค่าใช้จ่ายตลอดจนถึงกระทั่งลดค่าธรรมเนียมค่าภาษีนำเข้าหรืออื่นๆเกี่ยวกับเรื่องการที่ผู้คนจะไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาหรือว่าไปซื้อแผ่นหลังคาที่มันไม่ดูดซับความร้อนเปลี่ยนจากหลังคาสังกะสีไปเป็นหลังคาชนิดอื่นที่มันสะท้อนความร้อนออกไปได้เอามาเติมเข้าไปไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนหลังคาทั้งบ้านแต่หมายถึงว่าตรงไหนที่พอสามารถที่เอาเงินไปซื้อมาได้แล้วเขาต้องทำนั้นเนี่ยรัฐสนับสนุน คล้ายๆกับกรณีที่รัฐเคยสนับสนุนให้คน สามารถไปซื้อรถ อี วี มาใช้แต่นั่นเนี่ยเป็นเรื่องของคนมีฐานะทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเราจะพูดถึงคนจนเมือง
อืม
หรือแม้กระทั่งคนจนในชนบทก็ตามนั้นเนี่ยแสงแดดกำลังแรงมากแล้วก็ความร้อนที่ถูกสะสมอยู่ในครัวเรือนของเขาเนี่ยมันสูง การช่วยทำให้เขาสามารถหาวัสดุใหม่มาเพิ่ม พื้นที่ของร่มเงาในเขตที่อยู่อาศัยของเขาโดยเฉพาะไม่ว่าจะก็มีผู้สูงอายุมีเด็กเล็กมีอะไรต่างๆนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก ถัดไปก็จะเป็นเรื่องที่ว่าจะต้องดูแลให้ระบบน้ำท่ามันจะต้องเพียงพอทุกวันนี้ผู้คนก็รู้เลยนะครับว่าเปิดก๊อกออกมาในตอนบ่ายๆอย่างนี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่ามีอุณหภูมิความร้อนสูงมาก
น้ำร้อนมากค่ะ
อย่าว่าแต่อุณหภูมิในน้ำก๊อกเลยครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ อาจารย์ธร
อืม
ธำรงนาวาสวัสดิ์
ค่ะ
เอาอุปกรณ์เข้าไปจุ่มลงไปในน้ำทะเล
ค่ะ
ที่จังหวัดตราด น้ำทะเลขณะนี้มีอุณหภูมิเท่าๆกับอุณหภูมิของน้ำในการที่เขาไปแช่สปาในสปาน้ำร้อน
อืม
ที่ญี่ปุ่นแล้วครับคือน้ำทะเลก็ร้อน
สี่สิบองศาเลยนะคะอืมค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยการช่วยดูแลเพื่อให้แน่ใจว่าผู้คนจะหาทางที่จะออกจากความร้อนนี้ได้อย่างน้อยชั่วครั้งชั่วคราวก็ยังดีเพราะมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเขาโดยตรงอันนี้ควรจะต้องเอามาพิจารณาคณะกรรมการเกี่ยวกับบริหารความร้อนแห่งชาติเนี่ยจะได้เป็น ตัวชงในการเสนอเรื่องให้รัฐบาลในการให้กระทรวงก็ดีกองทุนก็ดีหน่วยงานต่างๆหรือว่า งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องด้านภาคอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเขาได้ไปลดราคาหรือว่าไปทำให้ผู้คนสามารถมาสร้างพื้นที่ร่มเงาให้กับตัวเองได้
ค่ะ
ในหลายบ้านคงจะไม่ใช่เรื่องของการแค่ มีพื้นที่ร่มเงาเพราะว่าถ้ามีอยู่กันหลายคนแล้วก็พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างนัก แต่เขาบอกว่าเขาเครื่องปรับอากาศเขาเก่านะเขามีแอร์นะแต่ว่าเขาไม่มีปัญญาจ่ายค่าไฟ
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยควรได้รับการลดราคาเป็นอย่างยิ่งเลย
อืม
แล้วก็เท่าที่ทราบขณะนี้มาตรฐานอุตสาหกรรมของแผง โซลาร์เซลล์ในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่อย่างน้อยห้า ห้าเจ้าอยู่เป็นประจำเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ นั่นเป็นอันที่ว่าจะต้องไปทำให้เกิดการร่วมมือกันเพื่อจะให้เกิดการลดราคาแล้วก็อนุญาตให้ประชาชนเนี่ยซื้อไปติดไปตั้งไปทำให้ลดการที่เขาจะต้องไปจ่ายค่าไฟแพงๆให้เขาสามารถที่จะมีโอกาสในการที่จะ อยู่ในที่ร่มที่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็มีความสามารถในการบริหารจัดการอุณหภูมิภายในของพื้นที่ของเขาครับ
ค่ะเรียนถามอาจารย์ค่ะว่าอย่างประเด็นที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เรื่องของการจัดการแผนการเงินของประเทศเพื่อรองรับกับสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยนะคะเท่าที่อาจารย์ได้ติดตามเรื่องของเอ่อแผนการเงินการคลังของบ้านเราเนี่ยจากงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยมี ตรงไหนที่ได้มีการวางแผนเงินแผนการการเงินเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะอาจารย์
เท่าที่เท่าที่ได้ไล่ตามดูนั้นยังไม่เห็นนะครับมันอาจจะมีซ่อนอยู่ที่ไหนหรือถ้ามีมันก็คงเป็นโครงการที่เล็กมากนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าแดดที่ร้อนขนาดนี้อุณหภูมิที่เป็นขนาดนี้นั้นเนี่ยจะไม่มีลดไปกว่านี้แล้วครับแล้วก็เท่าที่ทราบก็คือว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าแม้ว่าจะมีฝนเข้ามาในช่วงต้นเดือนพฤษภานี้บ้างแต่แล้วมันก็จะทิ้งช่วงนะครับเพราะฉะนั้นฤดูฝนอันแท้จริงเนี่ย
ค่ะ
จะส่ง ฝนเข้ามาสม่ำเสมอเนี่ยก็อาจจะรอไปถึงประมาณมิถุนาหรือแม้กระทั่งปลายต้นกรกฎาคมด้วยซ้ำไป ดังนั้นนอกเหนือจากที่คนจะไปห่วงเรื่องว่าจะเพาะปลูกกันยังไง ชะลอฤดูการเพาะปลูกให้เลื่อนออกไปหน่อยได้ไหมเพื่อจะได้รอฝนอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่ผมห่วงตอนนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นเศรษฐกิจของมันตรงๆแต่จะเป็นเรื่องประเด็นทางสังคมเพราะผู้คนที่เขาต้องอยู่ในเมืองผู้คนที่เขาต้อง ออกไปทำมาหากินหรือแม้กระทั่งอยู่บ้านหรือไม่ว่าจะต้องกลายเป็นคนที่ต้องเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านหรือจะไปที่โรงเรียนก็สุดแท้แต่ผมยังไม่เห็นแผนนี้อยากจะเห็นการทำโครงการแผนเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วทำให้อย่างน้อยคนเรามีความรู้สึกว่าเราจะก้าวผ่านในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้ไปได้ด้วยความหวังเพราะว่าความร้อนขณะนี้เนี่ยกำลังรุนแรงขึ้นจริงๆครับ
ค่ะแต่ก็อย่าลืมว่าปีหน้าและปีต่อๆไปเราก็จะมีฤดูร้อนที่ร้อนมากขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะเท่าที่อาจารย์ได้ติดตามศึกษาข้อมูลเนี่ยเอ่อมันจะไปสุดขั้วขนาดไหนคะอาจารย์เอาภาพในภาพรวมของโลกเราที่ความน่ากลัวของมันเนี่ยค่ะ
ถูกต้องครับ มีแต่จะร้อนกว่ายิ่งกว่านี้ใช่ครับ
ค่ะ เท่าเท่าที่ได้ติดตามเนี่ยมันมันจะมากมากขนาดไหนคะจากที่ ที่
สัญญาณเสียงขาดหายผมเลยไม่ได้ยินครับ
ค่ะอาจารย์ได้ยินเสียงฉันชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คสัญญาณอาจารย์สักครู่หนึ่งนะคะเรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของสภาวะโลกร้อนขอเรียกว่าเป็นสภาวะโลกเดือดกันละกันนะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้ฉายภาพให้ได้เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของมันมีแต่ความหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นอาจารย์วีรศักดิ์ได้ยินเสียงเรียนชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไปหาอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะประเด็นที่อาจารย์ได้ไม่ฝากไว้เมื่อสักครู่นี้เป็นประเด็นที่ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของแผนการงบประมาณของประเทศในการรองรับกับสถานการณ์ภาวะโลกร้อนที่มันจะหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นอาจารย์วีรศักดิ์ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ตอนนี้ได้ยินชัดเจนแล้วครับ
ค่ะอาจารย์คะเท่าที่อาจารย์ได้ได้
เพราะฉะนั้น เราเห็นแล้วครับครับ
ค่ะเท่าที่อาจารย์ได้มีการศึกษากับสภาวะโลกร้อนและความแปรปรวนและความสุดขั้วของมันเนี่ยมันมันจะไปถึงขนาดไหนคะมันจะไปถึงขนาดที่ เราจะไม่สามารถอยู่บนโลกนี้ได้เลยขนาดนั้นหรือเปล่ามันจะดู โอเวอร์เกินไปไหมคะอาจารย์แบบนี้เนี่ยค่ะ
อ๋อ จะมีที่ให้อยู่ได้เพราะว่าระระดับความร้อนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในรอบเส้นศูนย์สูตรแต่ว่ามันจะทำให้พื้นที่หนาวเย็นหลายพื้นที่เนี่ยมันก็จะอุ่นขึ้น นะฮะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังยังไม่ยังไม่ถึงจุดที่แตกหักนะครับแต่ว่ามันเป็นขึ้นบันได จะเรียกขึ้นบันไดก็ได้ลงบันไดก็ได้ลงบันไดก้าวแรกกำลังจะตกบันไดแล้วล่ะมันกำลังถลำลงไปเรื่อยๆสองพันสามสิบเป็นตัวเลขที่เราพูดถึงเรื่องเป็นปีท้าทาย
ค่ะ
ซึ่งห่างจากนี้ไปประมาณแค่หกปีละ
ค่ะ
นั้นเป็นปีท้าทายที่นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณเอาไว้แล้วว่าโอกาสที่ มันจะถึงขนาดอยู่กันไม่ได้ในหลายพื้นที่เนี่ยมันจะเยอะมากๆแล้วหนึ่งในสิ่งที่เขาทำนายเอาไว้ก็คือว่าอุณหภูมิของน้ำทะเลที่สูงขึ้นมากๆไม่เพียงแต่ทำให้ปะการังตายกันเป็นจำนวนมากเท่านั้นละทีนี้มันจะร้อนและมันจะทำให้ สัตว์ทะเลในพื้นที่นั้นหายไป ซึ่งก็แปลว่ามีผลต่อเรื่อง
อืม
ความ มั่นคงทางด้านอาหาร จากทะเล ส่วนที่สองก็คือณเวลานี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเรื่องน้ำเพาะปลูกในพื้นที่การเกษตรก็จะเป็นปัญหามากขึ้นไปเรื่อยๆในอินเดียเนี่ยก็แก้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อินเดียก็ใช้วิธีการวางแผงโซลาร์เซลล์ทับลงไปอยู่บนคร่อมของพื้นที่ของ คลองส่งน้ำชลประทานของประเทศเขา
ค่ะ
แปลว่าคลองส่งน้ำกลายเป็นส สถานีไฟฟ้าไปด้วยเลย แต่ก็ทำให้น้ำในคลองไม่ระเหยด้วยเพราะไม่โดนแดดโดยตรง
อืม
แล้วก็ทำให้ยกมันสูงขึ้นด้วยนะครับทำให้ประชาชนผู้คนเนี่ยเข้าไปหลบแดดในนั้นได้แล้วไปใช้น้ำซึ่งน้ำนั้นไม่โดนแดดก็น้ำอุณหภูมิจะเย็น
อืม
สัตว์สัตว์น้ำจืดที่อยู่ในคลองมันก็อยู่ได้เพราะว่าน้ำที่อุณหภูมิร้อนเกินไปสัตว์เหล่านั้นมันตายครับ
อืม
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นละในอินเดียเขากำลังจัดการละ
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ในความสูงละติจูดชนิดเดียวกับอินเดียนะครับและเราก็รับอิทธิพลจากน้ำในมหาสมุทรอินเดียซึ่งขณะนี้กำลังร้อนขึ้น ไม่หยุดเลย
ค่ะ
เราจะมีรับผลแบบเดียวในด้านความร้อนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ว่า น้ำทะเลที่ระเหยอย่างรวดเร็วนั้นจะนำมาสู่ฝนตกในหลายพื้นที่ แต่ฝนที่ว่านั้นจะลงมาแบบเกินความต้องการ
อืม
ในโลกนี้ต่อไปนี้เราจะเห็นพื้นที่สามประเภทครับ ประเภทที่หนึ่ง คือร้อนจัดแล้วแห้งเหมือนอย่างที่เรากำลังเป็นอยู่เวลานี้
ค่ะ
ประเภทที่สองคือร้อนจัดแล้วเปียกเกินความต้องการก็คือน้ำท่วมเพราะว่าเมฆมันจะก่อตัวอย่างรวดเร็วขนน้ำขึ้นมาจากมหาสมุทรเป็นจำนวนมากแล้วมันก็ไปเทลงไปที่ใดที่หนึ่ง หนักๆเลย ซึ่งเราได้เห็นมาละ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ดูไบในสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้เป็นทะเลทรายแต่น้ำก็สามารถท่วมจนเข้าไปในถึงห้างสรรพสินค้าต่างๆได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันลงมาเป็นปริมาณเท่ากับที่มันควรจะต้องลงในหนึ่งปีแต่มันลงในวันเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับไทยจะโดนทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นการรองรับเรื่องแบบนี้เนี่ยนอกจากเหนือจากเรื่องความร้อนแล้วก็จะมีทั้งเรื่องความแล้งแล้วก็มีเรื่องการที่มันจะท่วมอย่างฉับพลันการพยากรณ์อากาศที่มันแม่นยำแล้วก็บอกเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ไปเพื่อจะได้
อืม
อพยพลดความเสียหายลงไปได้นั้นเนี่ยจะเป็นความท้าทายอย่างยิ่งของรัฐบาลนับแต่นี้เป็นต้นไปครับ
ค่ะเรียนถามอาจารย์อย่างนี้ค่ะคือเราก็จะคุยกัน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการรับมือแล้วก็การแก้ไขปัญหาว่าเอาละเมื่อความร้อนมันเกิดขึ้นเราจะรับมือกับมันอย่างไรจนถึงจะสถานการณ์ตอนนี้ เราแก้ที่ต้นเหตุทันไหมคะถามถามง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะถ้าจะไปแก้ที่ต้นเหตุมันทันไหมคะในสถานการณ์แบบนี้
น่าตามไม่ทันแล้วครับ สองพันสามสิบ ที่เป็นสิ่งที่ผู้นำโลกได้ไปตกลงกันไว้ว่าจะพยายามรักษาอุณหภูมิไม่ให้ขึ้นไปอีก หนึ่งจุดห้า องศาเซนติเกรดนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า ไม่มีทางทำได้ละ นั่นข้อแรก
ค่ะ
ซึ่งนั่นคือสาเหตุ เพราะว่าก๊าซเรือนกระจกยังคงถูกปล่อยมากไปยิ่งกว่าเก่าด้วยซ้ำไป แล้วก็ในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้หลังจากฟื้นโควิดกันขึ้นมา ก็ดูเหมือนว่าทุกประเทศ ยอมที่จะสละเป้าหมายนั้นคือพูดถึงเป้าหมายนั้นอยู่แต่ว่า ไม่ค่อยจริงจังกับมันละเพราะอยากจะฟื้นฟูทางเศรษฐกิจกันเสียก่อนมากกว่า
ค่ะ
ยิ่งพอมีภาวะสงครามค่า ต้นทุนในเรื่องการเดินทางขนส่งพลังงานมันแพงขึ้นต่างก็หันมาลดต้นทุนกันเป็นการใหญ่ ก็ทำให้เป้าหมายในแก้การแก้ไขในระดับหลักการ คงหวังอะไรได้ยาก
อืม
และก็มีแนวโน้มว่าเมื่อถึงสองพันสามสิบเราอาจจะไม่ใช่แค่เกินไป หนึ่งจุดห้า แต่อาจจะไปเลยสององศาด้วยซ้ำไปซึ่งนั่นจะยิ่งทำให้สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้เนี่ยกลายเป็นเด็กๆไปเลยนะครับ เพราะว่าแค่อีกหนึ่งจุดอีกแค่
อืม
ศูนย์จุดห้า องศาที่ขึ้นไปจาก หนึ่งจุดห้า ไปเป็นสององศานั้นเนี่ยมันต่างไปเยอะมากนะครับ มันจะทำให้ระบบนิเวศหลายอย่างล้มเหลว แล้วก็จะทำให้กระแสน้ำเย็นที่เคยส่งมาจาก ใต้น้ำ ตั้งแต่แถวแอตแลนติกตั้งแต่ขั้วโลกต่างๆเนี่ยที่มันไหลเข้ามาอยู่ภายใต้ก้นของมหาสมุทรอินเดียก้นของมหาสมุทรแปซิฟิกที่เรียกเราเรียกกันว่าเอม็อกนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มาแล้วถ้าน้ำเย็นเข้ามาข้างใต้
อืม
มหาสมุทรไม่ได้อุณหภูมิด้านบนจะยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเรา ต้องเข้าใจเลยครับว่าการแก้ไขแบบ ดับสวิตช์ไม่ให้มันเกิดขึ้นน่ะ คงไม่เกิดขึ้นละ
ค่ะ
ดังนั้นการเร่งปรับตัว จึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า ใน ขณะนี้เราดูเหมือนว่าจะมีแผนเรื่องการรับการปรับตัวน้อยเกินไปมากๆและก็จำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐจำเป็นจะต้องช่วยผู้เปราะบาง
ค่ะ
นโยบายเกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลังต่างๆที่จะต้องมีนั้นเนี่ยมันจะต้องก้าวไปให้ถึงความสามารถในการจัดการในระดับพื้นที่ในระดับท้องถิ่น แต่
ค่ะ
ว่าไปกันเถอะครับณขณะที่เราสนทนาอยู่นี้จำนวนจุดความร้อนในการเผาป่า ก็ยังคงมีอยู่หน้าตาไม่ต่างไปจากเดิมเลยครับ
อืม
และปีนี้ยิ่ง ฝนมาช้าอากาศร้อนนาน ป่าแห้ง คนยังคงเดินเข้าไปในป่าแล้วจุดไฟนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่ากังวลน่าตกใจมากว่า
อืม ค่ะ
ร้อนขนาดนี้ยังจะเดินเข้าไปจุดไฟกันในป่าเพราะฉะนั้น ขณะนี้ตัวเลขของกรุงเทพตัวเลขของเชียงใหม่ยังติดอันดับโลกอยู่เลยนะครับในเรื่องค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าฝุ่นเราก็ยังไม่หาย
ค่ะ
ขณะนี้ไฟในลาวก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก นี่ทั้งของแบบนี้ครับแต่ว่าไอ้เรื่องจะไปดับกันที่ต้นทางหรือว่าหยุดไม่ให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยผมคิดว่าทำแทบจะไม่ทันแล้วล่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเรื่องที่ว่า เราจะอยู่ต่อกันอย่างไร
อาจารย์คะถ้าอาจารย์จะวิเคราะห์ว่าทำไมคนถึงไม่ตระหนักกับเรื่องนี้ทั้งๆที่เราเห็นอย่างชัดเจนเรารู้สึกถึงมันได้อย่างชัดเจนถึงความเปลี่ยนแปลงถึงความสุดขั้วของมัน
สัญญาณเสียงหายไปแล้วครับ
ทำไมคนอาจจะไม่ใช่เฉพาะคนไทยเนี่ยคนทั้งโลกเนี่ยยังไม่ค่อย ไม่ค่อยขยับเขยื้อนทำอะไรกับเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่อะค่ะ อาจารย์คะ ค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คสัญญาณอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะเหลือเวลาอีกประมาณสัก ห้าหก นาที ประเด็นนี้เนี่ยฟังแล้วก็แอบน่ากังวลนะคะว่าเราจะสามารถอยู่บนโลกใบนี้อยู่บนประเทศไทยเนี่ยต่อไปในอนาคตอีกสามปีห้าปีข้างหน้าได้อย่างไรเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของบ้านเรามีแต่จะหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะมันจะไม่เบาบางลงไปกว่านี้แล้วนะคะเท่าที่อาจารย์ได้ติดตามข้อมูลเนี่ยนะคะไม่น่าจะแก้ที่ต้นเหตุทันได้แล้วสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือมาตรการในการที่เราจะต้องปรับตัวรับกับสถานการณ์ที่มันหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนอกจากภาคประชาชนที่ต้องทำแล้วเนี่ยนะคะภาครัฐเองก็ต้องเดินหน้าในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะกับเรื่องของแผนการเงินแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางด้วยนะคะอาจารย์วีรศักดิ์คะได้ยินเสียงเนียนชัดเจนไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้ได้ยินนะครับได้ยินชัดเจนครับ
ค่ะ อาจารย์คะห้านาทีสุดท้ายค่ะในฐานะของสมาชิกวุฒิสภาเองเนี่ยนะคะ อาจารย์มีข้อเสนออย่างไรที่อยากให้เห็นเป็นรูปธรรมของการดำเนินการของภาครัฐเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับกับสถานการณ์ที่มันจะสุดขั้วต่อไปในอนาคตค่ะ
ได้ครับสามเรื่องครับที่ผมขออนุญาตนำเสนอหนึ่งขอให้รัฐบาลกรุณาได้ตั้งคณะกรรมการบริหารความร้อนแห่งชาติ เพื่อการอยู่ของประชาชนเนี่ยนะครับโดยด่วนแล้วก็ดึงนักวิชาการเข้ามาดึงสายต่างๆเข้ามาเพื่อจะทำเรื่องแผนออกมาโดยเร็ว สองการเงินงบกลางไว้เลยเพราะพระราชบัญญัติงบประมาณที่ผ่านออกมาแล้วนั้นเนี่ยเงินมีแล้วเพียงแต่ว่าจะต้องการเงินออกมาเพื่อจะทำให้แน่ใจว่า ถ้าจะทำโครงการอะไรต่างๆนั้นเพื่อจะทำให้คนกลุ่มต่างๆสามารถเข้าถึง ระบบอุปกรณ์และระบบเครื่องมือ ต่างๆที่จะทำให้เขาสามารถ อยู่ให้รอดในช่วงที่ความร้อนใหม่มามาถึงเนี่ยแล้วก็ข้อที่สามก็คือเน้นเป้าหมายกลุ่มเปราะบางก่อนให้ได้อย่าเพิ่งทำเรื่องกระจายทั่วไปทุกอย่างเอากลุ่มเปราะบางให้รอดให้ได้ซะก่อนแล้วเดี๋ยวพอฝนมาเราค่อยมาว่ากันเรื่องของการเกษตรตอนนี้เอาเรื่องคนอยู่ให้ได้โดยที่จะไม่เจ็บป่วยให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ใกล้เปิดเทอมของเด็กๆเต็มทีครับ
ค่ะเอ๊ะอาจารย์คะอย่างอย่างทุกวันนี้เรามีกรมโลกร้อนใช่ไหมคะซึ่งจริงๆกรมนี้เนี่ยสามารถที่จะทำงานแทนคณะกรรมการความร้อนแห่งชาติที่อาจารย์เสนอแนะเมื่อกี้สามารถทำงานได้ทันทีเลยไหมคะหรือว่าจะต้องมีคณะกรรมการชุดพิเศษขึ้นมาอีกอะคะ
ใช่ครับ จริงๆก็สามารถทำได้ เป็นแต่เพียงว่ากรมนี้เป็นกรมจัดตั้งใหม่บุคลากรของเขามีเพียงพอหรือไม่เราไม่ทราบ
ค่ะ
แล้วก็เขาจริงๆก็คือแปลงมาจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเท่านั้นเอง เขามีผู้บริหารที่มีความรู้ในเรื่องนี้แต่ว่าผมเข้าใจว่าเขาถูกผูกพันอยู่กับภารกิจเกี่ยวกับเรื่องการไปตอบโจทย์ในต่างประเทศว่า เราจะไปลดก๊าซเรือนกระจกเร็วแค่ไหนเท่าไหร่อันนั้นจะเป็นภารกิจอีกที่หนักไปอีกด้านหนึ่งนะคือในเรื่องการจะไปลดก๊าซเรือนกระจก แต่ตอนนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องว่าแล้วความร้อนที่มันมาถึงแล้วผลกระทบที่มาถึงแล้วให้ปรับตัวอย่างไรนั้นเนี่ย จริงๆจะใช้คณะกรรมการหรือไม่ไม่ติดใจแต่มันจะต้องมีเจ้าภาพในการไปเสนอแล้วเสนอแล้วรัฐบาลต้องฟังนะครับเพราะว่าแต่หนึ่งกรมเสนอขึ้นไปเนี่ยพลังอาจจะไม่พอก็ได้ผมอยากจะเห็นการดำเนินการจากระดับฝ่ายการเมืองที่ยืนขึ้นมาแล้วบอกว่านี่มีคอรอมอชุดใหม่แล้วมีงบประมาณพระราชบัญญัติชุดใหม่แล้วแล้วก็เป็นฤดูใหม่ ที่เกิดขึ้นแล้วเราประเทศไทยว่าคนไทยก้าวเข้าสู่อุณหภูมิใหม่ที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนเนี่ยเราจะอยู่และเราจะบริหารจัดการร่วมกันดูแลกันอย่างไรครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะแล้วสำหรับประชาชนเองล่ะคะอาจารย์ในระหว่างนี้เนี่ยประชาชนจะต้องดูแลตัวเองยังไงปรับตัวเองยังไงเพื่อรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อย่าประมาทเลยนะครับความร้อนอย่างนี้สำหรับประชาชน การอยู่ในที่ร่มการทำให้ตัวเอง มีอุณหภูมิที่คลายตัวไว้ก่อนระวังการเจ็บป่วยแล้วก็คอยดูแลคนอื่นๆที่เขาอาจจะยังไม่รู้ตัว คนคนไทยจำนวนมากมีความเชื่อว่ามันก็เคยร้อนอย่างนี้แหละเดี๋ยวฉันก็อยู่ได้ ต้องเรียนว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับมันกำลังเปลี่ยนไปเรื่อยๆและมีแต่จะแย่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทศึกษาความรู้แล้วก็ป้องกันตัวเองให้ได้มากเท่าที่เท่าเท่าที่ควรได้ และในขณะเดียวกันส่งสัญญาณถามไปยังผู้บริหารของท่านไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับเมืองว่ามีแผนเรื่องนี้แล้วหรือไม่ผู้บริหารระดับรัฐ ว่ามีแผนเรื่องนี้อย่างไรเพื่อจะทำให้เกิดการกระตุ้นตื่นตัวแล้วก็มาช่วยกันดูแลก่อนที่มันจะเกิดเรื่องที่ น่าเสียดายครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านสมาชิกวุฒิสภาวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับ
เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ทุกท่านจะต้องติดตามเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเองนะคะให้เราเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปท่ามกลางสภาวะโลกร้อนโลกเดือดอุณหภูมิที่มีแต่จะพุ่งมากยิ่งขึ้นสูงมากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตเตรียมพร้อมกันค่ะวันนี้หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนงั้นนันทิยาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ